คุณย่าคะ
ในช่วงขา
ขอห้ามพ่ออย่างหนึ่ง
ห้ามอะไรลูก
ห้ามให้ป้าเหมยเด้าพ่อ
เอา
ห้ามให้พ่อเด้าป้าเหมย
แพ้
ฮะ
เฮ็ดจังไดหมอลำซิง
มันห้ามมาได้เด้ห้ามฟ้าห้ามฝนห้ามคนสีกันมันห้ามมาได้เด้
บ้า บ่ได้สีบ่ไปทวง
เอาเอาเราก็ทำสีเนาะบ่สีบ่เราได้
บ่ เดาซื่อๆทำไมลูกทำไมเด้าไม่ได้
ก็เดี๋ยวพ่อเอวเคล็ดแล้วก็จะมาจมให้ลูกฟังอีก
ก็ธรรมดาแหละลูกคนมันเฒ่ามันแก่มันต้องเอวคิดไป
ขอบคุณครับขอบคุณกำลังใจขอบคุณเสียงปรบมือจากพี่จากน้องครับผมที่ให้ หมอลำเฮาในมือนี้นะครับขอบคุณพี่น้องสวัสดีพี่น้องชาวขอนแก่นสุผู้สุคนสุนาสุตา
ครับ
นะครับที่ให้กำลังใจหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร
ครับ
เออ ทางใด
เอลดีไว้หมอ
เอลดีบ่
เดาดีใหญ่ขึ้นมาต้องเป็นหมอลำวะ
เป็นหยัง
โอ้ยเหตุงานบาโหดโอ้โหซุปเปอร์แมงดา
เป้าไปเนาะมึงก็ได้เนาะ
ไฟเอลดีก็มันขอบ่มาอยู่น้ำหมอลำเด้อ
เอาไปนั่นบ่ เอาไปอยู่อลังการโชว์น้ำบ่ปีหน้า
บ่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 ยาก
ไปหยัง
บ่มัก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 คนเว้ายากบ่มัก
คือที่เว้ายากบ่ยากได้อล่ะ
เอาซุ้มบอกง่ายๆแบบบ่ปากบ่เบ้านะเล่นไพ่มันก็บ่ไปซ้อหัวหนางสิแม่ ตั้งสิได้เด้อ ซุ้มเว้าดูๆบ่อยากได้ปานไหนเด้
ที่
อืม
บ่ปากบ่เว้าคือจังอายสิบ่
แม่นอายเอาไปหยังเอาไปสะแตกนะ อาอายนี่เป็นเป็นคนเห็นอีหยังกระซังเขาสิบ่ไปซ้อพ่อเขา
เออ ให้หลานแนะนำตัวก่อนบักละแนะนำตัวกับพี่น้องก็ลูก
สวัสดีครับ ผมน้องกังฟูณัฐภูมิครับลูกหลานพ่อพ่อแม่แม่อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูครับ
หนองบัวลำพู
ขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักพี่คอปเตอร์ด้วยนะครั
เนี่ย
ครับนมหนองบัวแพ้มาตทางเดียวกันว่าแม่นบ่
บ
แอนคนหนองบัวลำพูสิหน้าตาดีทุกคนสังเกต
สังเกตไป
ข่อยนี่
เอาอีหลานแนะนำตัวนะลูก
สวัสดีค่ะน้องใบบุญหมอลำมาลังการโชว์ค่ะ ลูกหลานชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้น้องใบบุญในวันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมาลัยน้ำใจจากแม่นกด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณ
ใครอีกลูก แม่ฮักน้องใบบุญโอ้มีน้องมีหอดแม่ฮักเลยติบัน
แล้วก็ แล้วก็แม่ฮักพี่คอปเตอร์ด้วยนะคะ
ไผบัน
ขอบคุณค่
จ้
ร้องเพ
ะ
าน้อง
ลงสาม
รัก
ใบบุญ
สี่มือไหม
รักอีหลานิดๆแต่รักนานๆนะคะ
ขอทา
แพ้
ฮะ
อยู่วงเดียวกันกับมึงบ่ อลังการโชว์
ว่าเป็นแต่เอาไปดอกเว้าดูปัน
<laughs>
เขาท่าได้มาร้องเพลงในสามสี่มือนี่มีแม่ยกแม่หักแม่นั่นแม่นี่
เออ
กูอยู่นี่หกปีว่าท่านมียังแม่อยู่
ไผคันเนี่ย
ลิงค่ะ
เอาบ่เป็นบ่เป็นคนตี
เอาก็เกิดอยู่เมืองลิงไหมจ้ะ
จ้าเอา
ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหกค่ะ ลูกหลานพี่น้องอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ อิหลาก็ขอขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีขอบคุณมาลัยจากบ้าน เอ่อ เดี๋ยว แม่ฮัก เอ้ย แม่อ้อหนองวัวซอ แล้วก็ แม่สุพิชยานะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ
จ้า เป็นได้เปิดเรียนเปิดเรียนมือแรกแล้วมันบ่นี่
ครับ
เปิดไป
เปิดแล้วค่ะ
อีหล่าเปิดไปลูก เปิด
เปิดแล้วค่ะ
เปิดแล้ว เป็นได้ไปเรียนมือแรก
อุ้ยม่วนจ้ะ
<laughs> เฮ้ยก็สิคักเนาะมาจังไดล่ะเอา
<laughs> อ้าว อุสิเตลุกไปหาหมูผู้ดิ เว้าจะได้เอาอันน่ะ
จักแล้วกูเลี้ยวขึ้นไปเนาะเออใส่ล่ะ เจมะนาวอยู่ใส่นอ
นอกแล้ว
นอกเราบ่ อีหลีตีไม
สอหอ่ไปเก็บแล้ว
<laughs> โอ้คือไปไว้แต่ว่าเจมะนาวแหม่
ว่าไปไว้จะได้เราสตาร์ทตะสี่โมงแรงพุ่นเนาะ
<laughs> ไม่ยังบัดนี้ เอาผู้บ่าวมายัง
ให้พระเอกหน่อยพระเอกไงเฮาออกไปบอกบุญพี่น้อง
เอ อนะครับ
อืม
เป็นสะพานบุญ
จื่นปะไดเฮากับบ่วันได้มื้อนี่
ครับเพื่อเป็นสะพานบุญกับพี่กับน้อง
อืม ลา ระมัดระวังเด้อ
ไปยัง
สุยเหยียบขี้ไก่ไปใส่ศาสตร์เพิ่นเด้อ
มีหอดฉี่ไก่พุ่นตีตัวนี้
บ่มีจังได๋นกไก่บินเต็มรถบัส
ที่ลีตี
อีหลี
ลากเอาเด้อ
เอากำนันแพทย์บอกบุญพี่น้องดู
นะครับ เออ พี่น้องเพิ่นมาเบิ่งหมอลำมื้อนี้นะครับได้ร่วมกันทำบุญครับพี่น้องครับบุญบุญนี้บ่มีผู้ปั่นแจกมันบ่แหกออกได้คือไม้ผ้ากลาง
ครับ ครับ
บุญบุญนี้ไผทำผู้นั้นได้
ครับ
นะครับฉะนั้นแล้วมื้อนี้หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรขออนุญาตเป็นสะพานบุญให้พี่ให้น้องครับเพื่อที่ใจพี่น้องนะครับได้ร่วมทำบุญน้ำกันกับวัดม่วงศรีบ้านโนนม่วงนะครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับโดนๆมาพ่อพี่น้องเทื่อนึง
ครับ ครับ
แม่นบ่แพ้เออ
ครับกะ จังเพิ่นว่านล่ะครับ
อ่า
ครับเอาตามนั่นแหละว่าที่เว้าเพิ่นเว้าหมดแล้ว ไม่ได้เว้าดอก ไม่ได้เว้าดอกขอบคุณหลายๆพี่น้องร่วมทำบุญกับทั้งวัดเด้อมีห้าบาทสิบบาทหยอดใส่กระปุกกระป๋องน้ำเด็กน้อยพระเอกน้อยของเฮาลงไปแพร่ปัจจัยแพร่เงิน
เออ เออแมนอยู่
นะครับ
น้องอาอาย
โอ้ น้องอาอาย
เออ
รับช่อดอกไม้จากพี่เต้าหยองนะครับ โอ้นี่ของอาย
ครับ กะพี่น้องในขณะนี้พี่น้องก็ทำบุญ
ครับ
นะครับให้เวลมีห้าบาทใส่ห้าบาทมีสิบบาทใส่สิบบาท
ครับ
มีหน่อยใส่ตามหน่อยมีหลายใส่ตามหลายคันบ่มีเลยเฮ็ดจังไดแพ้
มีเลยกับปวดซอยใส่ปวดแหวนใส่ ครับไปว่ากรรมการวัดมันจะไปขายเอาดอกมองหันไม่ได้ยากน้ำเพื่อนดอก
ครับ
คันบ่มีเงินสดอยากทำบุญ
เออ เฮ็ดจังได
ถามเอาคิวอาร์โค้ดน้ำเด็กน้อยแล้วสแกนน้ำเขานะครับเดี๋ยวเขาจะหยอดใส่เองดอกมองหันั
คร บผม
ครับผมอันนี้บุญนี่นะครับพี่น้องบ่บ่ต้องกังวลใจนะครับเฮ็ดบุญไปได้บุญแน่นอนเพราะเอาเขาวัดเขาว่าทุกบาททุกตางเขาบ่ไปปั่นสล็อตแน่นอนเนาะครับเนาะ
ครับ โอ้ย เงิน
ครับขอบคุณ ขอบคุณช่อดอกไม้สวยๆนะครับจากน้องชายนะครับน้องเต้าหยองระเบียบวาทะศิลป์ครับพี่น้องก็เสียงปรบมือดังๆให้น้องเต้าหยองระเบียบนะคร
ครั
บั
บ
เอ้ยเป็นเทิงดาราเป็นเทิงศิลปินหมอลำลูกหลานพี่น้องนะครับผมหมอลำระเบียบวาทะศิลป์กับยุคขอนแก่นนะครับวงพีวงหนองวงพอวงลูกกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อฝากขอบพระคุณอีพ่อพร้อมได้หยอง
ครับ
ขอบคุณพ่อเอพร้อม
พ่อพ่อบ่มาบ่มื้อนี้
เรานอนหลับ
โอ้พ่อบ่มาฮะ
เราเราตื่นตาเศร้าไปออดิชั่นหมอลำเสียงแจ๋ว
แม่นบ่
เราเลยปวดแอว
แม่นบ่
เราเลยนอนหลับจากนอน
พ่อว่าอั่นว่าจะมาอยู่บัดแค่ว่าหมอลำบ่ม่วนพ่อเลยบ่ลุก
อ้าว งานเนาะ
พ่อก็ว่าจะมาล่ะว่าเสียงไปหกโอ๊ยพ่อบ่ไปดอกซั่นว่า
เออ วางสันติ
เออใจเกินร้อยใครแน่ซั่น
เธอเบิง บ้านเมี่ยงเขายืนอยู่กับพ่ออยู่อยู่ดิเ
เออ
เมี่ยง
ธอเบิงเหงือมันดู
บ่แม่นเงียมันน่าเกลียดว่าเงียงไง
ไม่ยังกัน
คอยสีดน้ำแร่ก้อนขึ้นมา
<laughs> ก็สิสีดโพดสีดโพดเนาะแพ่เนาะ
มันเอาเนาะกระปุกหนึ่งสีดเหมือนตัว
นั่นล่ะเอามื้อนี้
มองหน้าเด้อกลางฟู่โตะไว้บาดนี้
พี่น้องอยู่น้ำกันจนสอดแจ้งพุ่นเด้อครับเด้อฟังลำเลืองต่อก่อนทำนองขอนแก่นสอดแจ้งน้ำกันมื้อนี้มวลมวลน้ำกันโอ้ยมื้อนี้เต้ยเป็นเต้ยมวนเป็นมวน
อืม ครับ มาสะกิดแล้วกูตีพาดลงนี่เลย
นะครับ <laughs> มึงเปลี่ยนคือมักมีเรื่องกันไปหน่อยแต่แพ้
อ๋อพี่เลี้ยงกับผู้ใหญ่เขาก็ตีข่อยตัว
วางสันติ
มาสะกิดข่อยอยู่นี่
อุ้ยเป็นไง
มักมันมักข่อย
มักไผ่
นี่กังฟูนมักข่อย
มักเอาหยังมามัก
มักแบบสู้สาวเลยเลย
มักแบบสู้สาว
เอ้ยมือหนึ่งกำลังจะจูบปากข่อย
เออ
ข่อยตื่นพอดีว่าหาขวบ ฝัน
กังฟู คิดดีๆนะลูกเด้อ
ครับ
คิดทางทางโน้นสั่งเขากินหมาอยู่แต่ลูก
อะ
บ่ครับ
เอาดิ
ไม่ใช่นี่แม่เนาะให้โอกาสหมาได้เกิดได้ไหม
เอาบดิเอียงต่อบดิ
วันนี้สิลองเพลงครูกับลูกสาว
โอ้ที่ลองเพลงครูกับลูกสาว
นะครับผมมอบพิเศษให้กับแม่แม่สุคนแล้วกับพี่น้องทั้งบ้านพร้อมอาจารย์ครับครูลู่นางอัวกับปอยนำไซนาน้องครับเพื่อให้น้องๆอ่าออกไปบอกบุญพี่น้องไปนั่มฟังเพลงฟังเพลงไปนั่มเฮ็ดบุญไปพร้อมครับ
เออเออ
ไม่มันเป็นจังใดมันบ่หอด เอาฝากนะแม่
มันบ่ถึง ใคร
เอาเอาถือดอกไม้หรอมาคือแต่ฮัน
ฝากแน่จ้าพ่อลุง
ไม่ใช่ ไม่ใช่หนูถือดอกไม้มาคือแม่มแต่สุด
ยิ้มปุ๊บ